สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวไร่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ ไร่ของท่านพิกิตศรีชนะนะคะ โดยเป็นต้นแบบของไร่ธรรมรังสีทอแสงที่พญาสุเรนกรุงเทพนะคะ วันนี้เจ้าของไร่จะพาเราชมค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ไร่ ศรีชนะครับ ขออนุญาตเว่าเป็นภาษาลาวเนาะเพราะว่าคนอีสาน มื้อนี้ทางทีมงานเพิ่นมาเบิง การเฮ็ด ไร่นาผสมแบบทฤษฎีใหม่ตามแนวศาสตร์พระราชานะครับ ไร่บางนี้ของผมมันสิมีเป็นไร่ที่ปลูก ทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ว่าง่ายว่าคันอยากกินหยังปลูกอันนั้น คันอยากกินบักมี่ก็ปลูกบักมี่อยากกินบักม่วงก็ปลูกบักม่วงอยากกินบักพร้าวก็อยากปลูกบักพร้าวอยากกินหน่อไม้ก็ปลูกหน่อไม้ ปลูกแล้วก็จะค่อยกิน มันสิให้ความเป็นธรรมชาติ original แล้วก็มันเฮ็ดให้เฮาได้กินอาหารที่ปลอดสารนะครับ เริ่มต้นอยู่นี่นะครับ สิ่งที่ผมปลูกก็คือบักพร้าว อันนี้เป็นไม้ระยะยาวซึ่งมันสิเลี้ยงเฮาตลอดชีวิต จนตายป่านี่ครับอีก30 ปีก็บ่ก็เลี้ยงเข้าไปดูแลมันแค่2 ปีอันนี้บักพร้าวต้นนี้เข้าปีที่2ครับ ต่อมาก็จะปลูกกล้วยไว้ข้างต้นบักพร้าว เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันสิให้น้ำยามแล้งบักพร้าวสิได้ใส่กล้วย แล้วก็ริมคลองนี่เขาก็ปลูก ตะไคร่นะครับ ปลูกกล้วยแล้วก็ตะไคร่ไปเรื่อยๆฝั่งนี่ก็สิปลูกไผ่ ไผ่ที่ปลูกนี่คือไผ่สร้างมนนะครับ อันนี้ก็อายุ2 ปีนะครับ นอนี่ อาทิตย์หนึ่งครับมันก็สิออกแท่งนอ สังเกตครับทุกกอ ก็สิมีนอไผ่ ส่วนมันสิออกนอประมาณกอละ4-5 นอนะครับ ส่วนตัวนี้คือมันนี่ไม่อายุ50 ปีขึ้นไปคือพยุงนะครับเป็นไม้มงคลไม้ เศรษฐี
เดี๋ยวผ้าของฟันเอา
นะครับเอาไว้พูดละบัดตายป่าเพื่อนละ
<laughs> รุ่นลูกรุ่นหลาน
อ้าวมาครับสีผ้ายางมึง อันนี้กล้วยก็ได้อันนี้สงจาก ให้น้ำบักพร้าวแล้วก็ได้กินด้วย ไผ่นี่ ไผ่สร้างมนนี่ มันเป็นไม้ไผ่สิโตเร็วปลูกง่ายครับ นอมันก็สิออกเสียละครับที่หานอแต่ว่าโดยหลักการล่ะเขาจะจงนอไปหลาย คือจะจงล้ำหลายอายุล้ำปีหนึ่งเขาก็ตัดขายนี่ครับจังสิตัดออก มันทีไปก็ตัดออก นะครับ แล้วก็ปล่อยมันขึ้นอย่าให้เกิน10 ลำต่อหนึ่งกอ นี่นะครับนี่ก็ที่ เดี๋ยวพอปลายฝนนี่ช่วง นี่ก็สิตัดออกครับเห็นว่ามันจะขึ้นนอ1 2 3 4 5 6 7 7 นอมันทีแหละครับ มันคอยนอซุ้มมันขึ้นนี่แทน นี่ครับ ปลูกระยะห่าง3 เมตร นะครับ3 ถึง 4 เมตร ระยะห่าง นะครับ นี่คือการปลูกแล้วต่อไปมันก็สิให้ขยายออกข้างๆสิครับเนาะ ขยายไปเรื่อยๆ ลำไผ่ก็จะขายได้ถ้ามันสมบูรณ์นะครับปีที่3นี่อันนี้มันเพิ่ง2 ปี ปีที่3มันเขาก็สิมาซื้อกับหม่องรถครับต้นละ18 บาท เขามาตัดเอาเอง มาเดินมาเรื่อยๆ กล้วย พอมันอยู่โตแล้วเขาก็ได้กินนะครับมันสิเป็นอาหารในเขาโดยธรรมชาติ ไผ่นี่อีกปีหน้านี่ย่างมานี่สิบ่ถือแดด เพราะไผ่มันจะให้ร่มเงาเห็นไหมครับ มันสิกันลมน้ำย่ามพายุย่ามอย่างมานี่มันสิ กันลมให้เฮาเดี๋ยวมันก็สิขยายออกมาข้างละเม็ดมันสิจอดกันพอดี นะครับไผ่ก็ต้องปลูกเป็นแนวรั้ว เห็นไหมครับอันนี้คือผลผลิตคือกล้วย ตะไคร้นี่เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็มาซื้อกิโลละ10 บาทครับตะไคร้นี่ขุดตะไคร้ตัดตัดตัดแล้วก็ชั่งเป็นกิโล ขายได้ตลอด อันนี้ก็เป็นไผ่พันหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะออกหน่อนะครับ และหลักการดูแลต้นไผ่นี่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีขี้วัวขี้ควายขี้อะไรก็ได้ครับ อย่างน้อยๆปีหนึ่งใส่ทีหนึ่งสอบปุ๋ยหนึ่งประมาณสัก20 กิโล มะพร้าวนี่ก็เหมือนกันนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้วัว อย่างน้อยต้นละ กระสอบ แล้วก็ปุ๋ยเคมีประมาณ อายุประมาณนี้ก็ใช้ประมาณ5 ขีด แล้วก็ใส่ทุก2 เดือน อ้อยก็จะได้อานิสงส์จากการใส่ปุ๋ยมะพร้าว เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอ้อย อ้อยนี่เป็นอ้อยคั้นน้ำ นี่ครับ อ้อยลำหนึ่งนี่ ขนาดนี้นะครับอันนี้มันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ถ้าสมบูรณ์มันก็จะไปอีกประมาณอีก 4-5 ข้อ อ้อยหนึ่งลำสามารถที่จะผลิตน้ำได้3 ขวดอย่างน้อยนะครับ3 ขวดที่เขาขายขวดละ10 บาทขวดหนึ่งประมาณ250ใช่ไหม250 ซีซี นี่ดูการสับหน่อไม้นะครับ ต้องพยายามสับที่มัน
ข้างใน
ข้างในออกเพราะข้างนอกนี่ต้องจงไว้
ออก ข้างนอกให้ขยายไปเรื่อยๆ
ให้ขยายตัวนี้ข้างนอกนี่ต้องเอาจงไว้ อันนี้เป็นไผ่อันนี้ปักกิ่งนะครับไม่ใช่ซางหม่นอันนี้ปักกิ่ง จงไว้อันไหนที่มันหน่อมัน อันนี้หน่อนี้นี่ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อีกไม่เกิน1 อาทิตย์มันก็จะทะลุ โตเร็วมากนะครับ10 วันนี่จะยาวประมาณ3 เมตร
เขาจะรีบโต
เบียดเบียดเบียดกันขึ้นไป เราจะโต อันนี้ก็เป็นเสริมอย่างหนึ่งนะครับ เป็นหมาก ต้นหมากเอาไว้สำหรับคนเฒ่าคนแก่มายามกันนะ
<laughs> ของฝากเป็นของฝากค่ะ
ผู้เฒ่ามายาม ของฝากให้ผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าได้กินหมาก
เนี่ยดูกล้วยค่ะ กล้วยลูกสวยมากเลยค่ะที่ไร่ศรีชนะเรา กล้วยน้ำว้าลูกอิ่มเต็ม
นี่ผมก็จะลงหมากไว้ทุกระยะ หญ้าตัวนี้ก็จะได้ตัดไว้ให้ควายนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไว้ให้มัน เดี๋ยวเราก็ตัดนะครับตัดเพื่อให้ควาย ที่นี่เลี้ยงควายเอาขี้ควายมาใส่ พืชไม่ต้องไปลงทุนซื้อปุ๋ยเยอะ เห็นไหมครับไผ่เนี่ยถ้าใส่ปุ๋ย คอกใส่อะไรมันก็จะออกหนอ อย่างน้อยๆนี่ ปีหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า30 หน่อ ถ้าเป็นหน่อไผ่แบบนี้ก็ขายกิโลละ 1 บาทย่ายไหม60 บาทโลหนึ่ง 60 บาท
โอ้หน่อไม้โลละ60
หน่อหนึ่งมันกับแปรโลเลยได้ครับ
ค่ะ
นี่มันขายแบบซ้ำแจก
แล้วก็เป็นไร่อ้อยสวนอ้อย
อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำ อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำครับ ปลูกไว้เพื่อเป็นกันลมแล้วก็ปลูกไว้เพื่อ ให้เป็นร่มเงาให้กับต้นมะพร้าว
เป็น
นี่นะครับ
ของไม่เป็นของ
นี่ นี่รอบรั้วนี่ก็จะเป็นกระท่อมนะครับมา นี่ดูการสับหน่อเสร็จก็มาดูกระท่อม แนวรั้วนี่จะเป็นกระท่อม กระท่อมนี่มีประโยชน์อย่างไรครับ กระท่อมเนี่ย เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง เวลาเรา เคี้ยวกระท่อมนี่ ต้องเอาก้านออกนะครับเอาก้านออก เพราะว่า เคี้ยวไปวันละหนึ่งอย่าวันหนึ่งอย่าให้เกิน10 ใบก็พอ แต่ปกติก็2 ใบนี้ก็พอแล้วนะครับจะทำให้เรา กระตุ้น ร่างกายไม่ร้อนเวลาตากแดดมันจะไม่ร้อน และก็ขยันในการทำงาน และมันก็ไม่ทำให้เรา ภาษาอีสานว่าบ่เก็บขิ้งนะบ่เก็บกระดูก มันสิมีแห้งนะครับ เคี้ยวกระท่อมนะครับ